ไปบ่
ฮะ สวัสดีครับ นี่มาเบิ่งพ่อใหญ่สิเฮ็ดหยัง บุญประเพณี ฮีตคองบรรพบุรุษเฮาพาเฮ็ดมา เฮ็ดบ่เป็นดอก ไปซื้อมาแต่ตลาด ซุมื้อนี้บ่อึดบ่อยาก นะครับ โอ้ย จะแม่นให้ความสะดวก มื้ออื่นเช้านี่เป็นมื้อยายห่อข้าว ห่อข้าวหยังล่ะบุญข้าวประดับดิน เฮ็ดให้ พ่อแม่เฮา ผู้เพิ่น ตายหนีจากว่าซั่นเถาะไปเว้าง่ายๆ บรรพบุรุษเฮา อันนี้คำหมากคำพู ยาสูบเพิ่นก็เฮ็ดมาให้แบบนี้แล้ว อืม มื้ออื่นเช้าลุกไปยายตั้งแต่ตีสองตีสาม เพิ่นคนเพิ่นก็ไปแต่หกทุ่ม มื้อรวมญาติว่าซั่นเถาะรวม บรรพบุรุษเพิ่นมาเยี่ยมมายาม เขาเจ้าเว้าเห็นสิบ่เฮ็ดนำเพิ่น ที่แรกก็มันเป็นอาอาการบ่ดีมาหลายมื้อแล้วไข้ครับไข้มาหลายมื้อแล้ว โทรไปบอกอ้ายอยู่ร้อยเอ็ดพู้นน่ะว่าเจ้าเฮ็ดแหน่เด้อข้อยย้านบ่ไหวซั้น แต่ว่าอ้ายเพิ่นก็เฮ็ดซุปีหั้นล่ะ อันนี้ ยาสูบ อันนี้เพิ่นแต่งไว้แล้วแม่ค้า สิ่งที่พ่อที่แม่มัก มันก็หลายอย่างอยู่ในแนวเพิ่นมัก ตอนเห็นขาดบ่ได้ที่พ่อแม่พาเฮ็ดแต่กี้ นี่ก็คือปิ้งกบ สิมีปิ้งกบสิมีบักบกมีอิหยังแหน่ล่ะหมากไม้หมากสีดาหมาก ซุอย่างซุแนวอันละนิดละหน่อย เพิ่นให้ใส่ ถั่วบักอือบักแตงกอย นี่มีอ้อย มีหมากพริกพวน มีบักอือหนึ่ง ข้าวตกแตก อันละนิดละน้อยนะครับที่ ของเพิ่นเคยกินนั่นน่ะต้มหน่อไม้ โอ้แม่ข่อยมักคักแต่เด้นี่ ต้องมีปลาแดกแก้วบองไปนำ โอ้ยเนาะ อีพ่ออีแม่เอ้ยมากินเด้อ น้องชายผู้หนึ่งก็ตายไปแล้วน้องชายคนต่อผม โอ้ นี่แหละครับ คนตายไปแล้ว อยากกินหยัง ตอนบ่ทันตายนี่กินโลด อืม อย่าไปว่านี่ล่ะบาดตายแล้วก็ได้กินซ้ำนี่ล่ะ จักได้กินหรือบ่ได้กินนะไปวางไว้หมาญาติกันซ้ำ วางไว้แล้วก็จุดธูปจุดเทียนแล้วก็ฟ้าวหนีได้บัด ลูกหลาน สิมีน้ำ น้ำขวดน้อยเขาว่ามันนี่มีติทิศ
บ่มี
น้ำขวดน้อย แล้วจังออกไปซื้อเซเว่น เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งซื่อดอกว่าอันนี้คือฮีตคอง ความเชื่อตั้งแต่พ่อแต่แม่มาพุ่นล่ะ บรรพบุรุษ เฮาระลึกนึกถึงคุณ พ่อแม่นี่ครับหมากเมียบาง ในเขี้ยวหมาก โอ้มาเปิดออกกับปลาแดกแก้วบองบ่มี เอาปลาแดกแก้วบองในนี่เด้อเฮ็ด เตรียมใส่ไว้
ปลาแดกมีอยู่ข้างใต้
อืม ปลาแดกตอนพริกหน่วย
อืม ปลาแดกตอนแม่เยื่อน
เออ
ข้างใต้
เดี๋ยวจังยังจัดใส่ ใส่ถ้วยน้อยไปวาง อืมอันนี้ก็สิจัดใส่นี่ก้อนบาด อันไหนมันขาดยาสูบเขาก็ได้แล้ว อืมโอ้ยผู้เอาใส่ให้ก็ได้เนาะ บ่มันเน่าแปดซากแต่บ่เนาะหัวมัน
นี่ก็หน่อย
แต่คนซุมื้อนี้เขาเจ้าก็บ่ได้ค่อยได้คิดดอก ว่าอันสิ มีจริงบ่มีจริง มันเป็นสมัยใหม่ อันนี้แล้วแต่ไผถือบ่ถือเนาะครับ ถั่ว <coughs> กอยกับหนึ่งบักอือหนึ่งก้อยหนึ่งบักอือ ขาดบ่ได้ บักบกก็บ่มี หมากพลู เอาไว้ถึงนี้ซะก่อน ปิ้งกบ เนี่ยมันต้องเอาแก้วบองบัด เอาพี่น้องเอามาเฮ็ดให้เบิ่ง ประมาณเที่ยงคืนหรือตีหนึ่งล่ะสิออกไปไปใหญ่ มาเขาไว้ในอาทิตย์
มาแล้ว
ยามมื้อเช้าได้ลูกหนึ่ง
เนี่ยปลาแดก
อืมมีก็เอาออกมาไว้นำแหน่ ฝากให้ผู้ เกิดใหม่ใหญ่รุ่นเขาเจ้าบ่เคยเห็น ก็เฮ็ดให้เบิ่งนี่เด้อครับ นี่ล่ะฮีตคองประเพณีของ คนอีสานบ้านเฮา คันว่า ไหว้มื้อไหว้บรรพบุรุษ คันคนจีนก็ศาสตร์จีนอิหยังไปประมาณนั้น อันนี้ศาสตร์ลาว ศาสตร์อีสาน เอาพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้ล่ะขอบคุณหลายๆครับถึงอาการบ่ดีปานใด
เอาวะ
เอา
ปลุกไงใช่ไหม
ฮะ
ปลุกไง